และตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้นะคะ อย่าพลาดชมความบันเทิงทุกรูปแบบจาก True Vision ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ทั้งจากไทย จีน เกาหลี หลากหลายแนว หลากหลายอารมณ์ การันตีด้วยเรตติ้ง top chart จากประเทศต่างๆ ผ่านช่อง True Chinese More True Korean More และ True Asian More รวมไปถึงการ์ตูนแอนิเมชันสนุกๆ จาก Studio DreamWorks รวมทั้ง Original ที วี Series สุด Exclusive และยังเอาใจคุณหนูๆ ค่ะ ด้วยกองทัพการ์ตูนจาก Nickelodeon Junior การ์ตูนสุดฮิตของเด็กๆ แถมด้วยช่องเกมสุดมัน วิเคราะห์การแข่งขัน e-sport จากทั่วทุกมุมโลก ทั้งหมดนี้กับ หก ช่องคุณภาพจาก True Vision ให้คุณและทุกคนในครอบครัว ได้เต็มอิ่มกับความบันเทิงอย่างจุใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ True Vision ค่ะ
หนึ่งตุลาคมนี้ จะใคร จะวัยไหนก็ต้องอึ้ง True Vision จัดเต็มความบันเทิงชุดใหญ่ กับ ห้า ช่องใหม่ให้คุณครบทุกอารมณ์
Interesting.
พร้อมโฉมใหม่ True Asian Series เอช ดี เปลี่ยนเป็น True Asian More
ผมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณเลยนะ
ให้คอ Asian ฟินมากขึ้น ดูกันให้เต็มอิ่ม กับ หก ช่องคุณภาพเพื่อคุณโดยเฉพาะ
อย่าบังด
จาก True Vision
ิ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับภาพยนตร์รายการแล้วก็ซีรีส์ต่างๆที่แพรนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูได้เลือกรับชม วางแผนการรับชมล่วงหน้ากันก่อนใครนะคะ อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดก็จะยังอยู่กับเราต่อไป คุณผู้ชมทุกคนต้องรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ Social Distancing รักษาระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัย อย่าลืมพกเจลหรือว่าสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนออกจากบ้านด้วย รักษาตัวนะคะทุกคน วันนี้ป้าแพรและทีมงานรายการ The Guide ต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ